สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ สอง ตุลาคมนะครับ เมื่อวานนี้ราคา gold spot ทำ all time high อีกครั้งนึงนะครับ แตะ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลลาร์หลังสหรัฐเกิดภาวะ ยู เอส Government Shutdown นะครับ แต่ก็ราคาไปได้ไม่ไกลนะครับ ถูกทิ้งมาแรงลงมาแถว สามพันแปดร้อยหกสิบห้า ดอลลาร์ วันนี้ก็ยัง sideway รอปัจจัยใหม่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิจำกัดนะครับ มาดูกันว่าแรงหนุนจากเรื่องของ ยู เอส Government Shutdown เองจริงๆแล้วมันน่าจะดันให้ราคาทองคำไปได้ไกลกว่านี้นะครับ แต่เหตุใดราคาทองคำถึงพักตัวลงมาและแนวโน้มจะกลับขึ้นไปได้หรือไม่ เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดี พูดคุยกับทางคุณพีระพงศ์เลยครับสวัสดีคุณพีระพงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อวานนี้หลังเกิด ยู เอส Government Shutdown ราคาทองคำเหมือนจะไปนะคุณพีระพงศ์แต่สุดท้ายก็โดนเทกลับมาเหมือนกันนะเอาไงต่อดีครับ
ครับผม ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านะครับ ราคาทองคำนะครับ ก็เมื่อวานเราก็จะเห็น all time high นะอยู่แถวๆประมาณสัก
อืมใช่
สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ดอลแน่นอนนะครับ
เก้าสิบห้าอืม
จังหวะที่มันมีการขึ้น หรือตลาดที่มันมี price in ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแน่นอนนะครับก็อาจจะทำให้ราคาทองคำตอบสนองเชิงบวกไปในระยะสั้นก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะเกิด sell on fact มาเป็นเรื่องปกติแล้วก็มาพักตัวอยู่แถวๆประมาณสัก
อืม
สามพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งก็มองว่าการพักตัวมาที่ระดับราคานี้ก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่ายังก็ไม่ได้หลุดเทรนขาขึ้นแต่อย่างใดในช่วงของ
ครับ
period ระยะสั้นมองแค่เป็นการปรับตัวลงมานะครับ
อืม
เป็นปกติในเรื่องของแรงขายทำกำไรเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็มองแบบนี้มากกว่านะครับ
อือฮึอือฮึ
แล้วเราก็จะเห็นว่าในเช้านี้เองนะครับ ก็นะฮะหลังจากเปิดตลาดมาก็ยังมีแรงซื้อนะครับ แล้วก็อยู่แถวๆตอนนี้นะครับ สามพันแปดร้อยหกสิบห้า สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบราคาทองคำแท่งบ้านเราก็เหมือนจะไม่ได้ปรับลดลงเท่าไหร่นะครับก็ยังอยู่แถวๆประมาณ
อืม ครับ ครับ
ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทสามร้อยห้าสิบ
สามร้อย
บาทนะครับก็ยังอยู่ใกล้เคียงกับระดับราคาที่สูงของเมื่อวานอยู่ครับผม
อืมอืม อืม อืม เมื่อวาน gold spot ตอนมันขึ้นไป all time high นี่เหมือนไปขึ้นไปกวาด liquidity นะคุณวีพงษ์นะ
ใช่ครับ
ขึ้นไปแตะแป๊บเดียวแล้วก็ร่วงลงมาพักตัวลงมาค่อนข้างจะลึกเลยนะ
โอ้โฮ ครับ
แนวโน้มไอ้อย่างวันอย่างวันนี้พรุ่งนี้เองผมไม่มั่นใจนะว่าตอนนี้ว่าคือการประกาศตัวเลขการจ้างงานตัวเลขแรงงานต่างๆนี่ยังคงประกาศอยู่หรือเปล่า
ครับ ก็อาจจะไม่มีการประกาศไปแล้วนะครับเอ่อ ตัวเลขใดๆที่ออกมาจากหน่วยงานรัฐบาลนะครับ
อืม
Non-Farm ไม่น่าจะมีนะครับ
แต่เมื่อวานยังมีนะถูกไหมของตัวการจ้างงานภาคเอกชนนะถูกไหม
ใช่ๆแต่เท่าที่ ใช่ครับ แต่ เอ ดี พี Non-Farm เมื่อวานยังมีอยู่ครับผมนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วเมื่อวานเหมือน เอ ดี พี Non เอ่อ Non-Farm เมื่อวานก็แย่ แย่พอสมควร
อ่าใช่แย่มากด้วย
มันก็เลยทำให้ <chuckles> มันก็เลยทำให้ โอ้โฮ นะฮะ ตลาดก็มองว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีโอกาสลดดอกเบี้ยได้แน่นอนนะครับ
<coughs> อืมอืม
ในวันที่สามสิบ ตุลาคมนี้
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้ทองอาจจะบูสต์กลับมาบางจังหวะนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็ฝืนแรงเทขายทำกำไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผมนะฮะ
อือฮึอือฮึเอ๊ะแล้วอย่างนี้เดี๋ยวอย่างนี้ถ้าเกิดไม่มีการประกาศตัวเลข
นะครับ
Nonfarm ออกมานี่มันจะมีปัญหาอะไรไหมคุณพงษ์หรือว่าหรือว่าทางเฟดเองเขาก็ต้องมีข้อมูลของเขาอยู่แล้ว
ผมมองว่าเฟดอะนะครับจะขาดข้อมูลตัวนี้แหละนะครับ
อ๋อ
ซึ่งการขาดข้อมูลตัวนี้นะครับก็อาจจะทำทำให้เฟดในมุมของผมอาจจะมีการเลื่อนนะครับในส่วนของการลดดอกเบี้ยออกไปครั้งหน้าหรือเปล่าเพราะว่าข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจไม่เพียงพอนะครับ
อ อืม อ่า อืมอืม
นะฮะก็อาจจะเป็นเคสแบบนี้ได้นะครับถ้าเกิดว่าลงมาหน้านี้นะครับเราก็จะเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับจะเริ่มทยอยปรับตัวลดลงนะถ้าเกิดว่าออกมาในสมการแบบนี้นะครับผมนะฮะ
อืม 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 อืมอืมก็
เพราะว่าอย่างเอ่อที่คุณเจอโรม พาวเวลวัดก็ต้องดูในส่วนของตัวเลข non farm ด้วยเช่นกัน
อ่าใช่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 
นะครับเป็น key วัดนะครับถ้าเกิดว่าตัวเลขนี้ไม่มีการ report แน่นอนก็อาจจะรอในส่วนของตัวเลขที่มีการ report ครั้งหน้าหรือ government shutdown จบแล้วอะไรแบบนี้นะครับ
อืมอืม
เออมองเป็น direction นี้มากกว่า
เออเขาเขาเขาก็เขาไปใช้เป็นข้ออ้างได้เหมือนกัน
นะครับ
<laughs> แต่เขาจะไม่ลดถูกไหมคุณพงศ์ถูกปะ
ใช่ เข้าทางเขาพอดีเลยนะครับ
อ่า อย่างอย่างอย่างคุณทรัมป์เองเขาก็พยายามแบบว่าเออเพื่อที่จะทำให้แบบอ่าเห็นมีเฟดเฟดต้องเฟดต้องเร่งลดดอกเบี้ยนะตัวเลขการจ้างงานไม่ค่อยดีแต่เฟดก็อาจจะเออก็เป็นไปได้เหมือนคุณที่เหมือนที่คุณวีรพงศ์พูดถูกปะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับมองไปอีกสมการหนึ่งเลยเออ
อืมอืม
อาจจะเป็นแบบเอ้ยข้อห้ามในการเลื่อนอัตราดอกเบี้ยได้หรือเปล่าอะไรครับผมแต่ก็เป็นไปได้เนาะนะครับ
อืม อ่าแล้วอย่างนี้ช่วงนี้เราจะเราจะเกาะกับกระแสอะไรไปดีครับคุณวีรพงศ์
ถ้าเราดูในส่วนของตัว government shutdown เนาะนะครับแน่นอนนะครับก่อน
อืม
government shutdown ตามสถิติแล้วเนี่ยตลาดมันก็จะเริ่มขึ้นขึ้นไปก่อนหน้านั้นแล้วล่ะหรือเรียกว่า
ครับ
price in นะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีความพยายามในการเจรจานะครับผมของตัวสภาเองเนี่ยครับว่าเอ้ยนะครับจะให้ร่างงบประมาณเนี่ยนะครับออกได้เมื่อไหร่สุดท้ายก็ยังมองว่าเดี๋ยวก็ผ่านเดี๋ยวก็ผ่านนะครับผมแต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะครับ
อืม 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 เท่าไหร่แค่นี้เองเนาะ
อย่างมากในรอบของคุณทรัมป์ในสมัยครั้งก่อนเนี่ยใช้เวลา สามสิบห้า วัน ถือว่านานที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วนะนะครับประมาณ
ใช่ อ่า
สามสิบห้า วัน แต่รอบก่อนหน้านั้นนะอาจจะใช้ period แค่ประมาณ สิบ กว่าวันเท่านั้นนะครับก็อาจจะ
<laughs> อืม
หาข้อตกลงกันได้แล้วนะครับซึ่งถ้าใน period ที่มีการเจรจาก็อาจจะทำให้ในส่วนของตัวดอลลาร์ออกมาแข็งค่าขึ้นได้ครับปัจจัยนี้อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อทองนะครับผมในในระยะสั้นนะครับก็ยังมองว่าเออนะครับผมก็ระหว่างที่เขาเจรจาแล้วถ้าเกิดว่ามันมีลู่ทางที่จะ
อืม อืมอืม
success แบบนี้นะครับทองอาจจะโดนเอ่อค่อยๆซึมลงมาก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้มองลงเยอะเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมว่านะครับในช่วงของเอ่อถ้าเกิดว่ามันปิดนานเท่าไหร่เนาะนะครับ
อืม อืม
ในแง่ของเศรษฐกิจอเมริกามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับทีนี้ผมก็ไปย้อนดูข้อมูลช่วงสมัยคุณทรัมป์ปี
ครับ
สองพันสิบแปด นะครับณ period ช่วงนั้นเนี่ยนะครับที่
ครับ
government shutdown ปิดนานไปถึงประมาณ สามสิบห้า วันเนี่ยนะครับปรากฏว่าทองคำนะครับปรับตัวขึ้นตลอดเลยนะครับผม
อืมอืมฮึ
ยาวขึ้นยาวเลยนะครับจนกว่าจะยุตินะครับในส่วนของ government shutdown นะครับผมนะฮะก็
อืม
อาจจะเป็นภาพที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มองว่าจะย่อลงเท่าไหร่แต่ว่าเป็นมองเป็นซึมๆลงมากกว่านะครับ
ปรับปรับขึ้นยาวปรับขึ้นแรงไหมครับคุณวีรพงศ์
ใช่ครับ
อ๋อแรงด้วยใช่ไหมปรับขึ้นยาวและปรับขึ้นแรงด้วยใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะครับค่อยๆซึมขึ้นใช่ครับและอย่างมากสุดก็ประมาณสักห้าสิบดอลไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อ๋อค่อยๆซึมค่อยๆซึมขึ้นนะอืม อ๋อแต่แต่แต่ตลาดมันไม่เหมือนกับตอนนี้แล้วเนาะถูกไหมเมื่อในในยุคนั้นนะ
นะครับ ใช่ใช่ ครับช่วงนี้มันก็มีหลายสมการเข้ามาเนาะเทรนด์ลดดอกเบี้ยสงครามอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะฮะก็เนี่ย
ครับ อืมอืม
ตัว Fundamental น่าจะแรงกว่ายุคนั้นด้วยซ้ำไปครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ห้าสิบเจ็ดสิบดอลลาร์ต่อวันนี่คือการเหวี่ยงนี่เป็นเรื่องปกติเลยนะคุณพีระพงศ์
โอ้โห ใช่ใช่ความผันผวนไม่เหมือนในอดีตเลยนะครับปีนี้
อ่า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 
แรงพอสมควรนะครับ
แรงมากๆเลยเนาะ
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้กรอบแนวรับแนวต้านมองยังไงดีครับคุณพีระพงศ์
ระยะสั้นที่เราโฟกัสก็คือ สามพันแปดร้อยห้าสิบ ดอล
ครับ
นะครับตัวราคาแนวรับทองคำแท่งเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันสองร้อย เนาะนะครับถ้าเกิดว่าในระยะสั้นเนี่ยนะครับยังประคองเหนือ
อืม
สามพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลก็เหมือนแบบเมื่อวานนั่นแหละนะครับ
อืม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 
ก็อาจจะมีแรง rebound กลับไปต่อที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
ได้นะครับผมแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันมีการย่อลงมาแล้วตอนนี้
อืม
สามพันแปดร้อยหกสิบห้า แล้วลงไปสามพันแปดร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วหลุด
อืม
แปดแปดห้าศูนย์ ลงมาตรงเนี้ยนะครับมันก็จะไปแนวรับลึกๆละก็มองไปแถวประมาณสัก
อืม อืม
สามพันแปดร้อยสามสิบ สามพันแปดร้อย เนาะซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับราคาทองคำแท่งหน้า
อืม
สามพันแปดร้อย เนี่ยอาจจะอยู่แถวประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับฉะนั้นในรอบนี้นะครับแนวรับใหญ่จริงๆมันจะอยู่แถวประมาณสัก
อืม
สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สามพันแปดร้อย เนาะ
อืม
ตีกลมๆก็คือ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ถ้ายังไม่หลุดโซนนี้ก็ยังมองเป็นการย่อขึ้นต่อนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าย่อลงต่ำกว่า
อืมอืม
ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย สำหรับทองคำแท่งเนี่ยมองว่าเป็นการพักตัวแหละครับผมก็อาจจะเสียเทรนขาขึ้นในระยะสั้นนะครับแต่ภาพรวมระยะยาวยังเป็นเทรนอ่าเทรนขาขึ้นหลักอยู่แล้วนะครับก็ยังมองว่าเป็นการย่อเพื่อไปต่อนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่ายังไม่หลุดประมาณสัก
อืม ครับ ครับ อืม
สามพันแปดร้อย สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับผม
ครับ
ที่ราคาไทยประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ครับ
ถ้ายืนสามพันเก้าได้มองเป้าเท่าไหร่ครับ
โอ้โห สามพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าสามพันเก้าร้อยมันจะมีแนวต้านจิตวิทยาแถว
ถ้ายืนได้
สี่พัน นี่แหละฮะ
อ๋อมองไกลนู่นเลยนะ
ซึ่งตอนนี้เองก็จะ ก็ ก็มองว่าถ้าทะลุ สามพันเก้าร้อย เนี่ย สี่พัน เนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นรอบที่มันขึ้นมาเหมือนที่มันพยายามเทส
อืมอืมอืม
สามพันเก้าร้อย นี่แหละ
อืม
อาจจะไป test ตรงนั้นแล้วอันโดนตบลงมาอีกประมาณห้าสิบดอลลาร์อะไรแบบนี้ครับนะฮะ
อืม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 ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึง สี่พัน ได้ก็นั่นแหละ ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนั่นแหละนะครับ
อืมฮึทองไทยแล้วครับจะไปเท่าไหร่ครับ
อ่า เพราะว่าเป้าจริงๆ ถ้าเกิดเบรก สี่พัน นะครับ ตอนนี้เขาก็จะวางเป้าไปที่ สี่พันห้าร้อย กันหมดละนะฮะ
อ่า
สำหรับมองยาวถึงกลางปีหน้าเลยนะครับผมนะฮะ
อ่า อ่า
ฉะนั้น ห้าพัน เนี่ยนะครับ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็อาจจะมีสิทธิ์ขึ้นราวๆประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทเนาะนะครับตรงนั้นราคาทองไทยถ้าตีไปแล้วก็อาจจะทะลุ
อืม
เจ็ดหมื่น ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดไปสี่พันห้าร้อย
อืมอืม
นะ
อืมอืม
อีกรอบนะครับนะต้องมาลุ้นกันครับว่า Fundamental ครับผม
อ่าแล้วถ้าถ้า แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิด gold spot ถึงสามพันเก้าทองไทยไปเท่าไหร่อะครับ
สามพันเก้าร้อย ตอนนี้คำนวณคร่าวๆจะอยู่แถวๆประมาณสัก ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทครับผม
อืมก็หกหมื่นอะเนาะ
ใช่ครับ เฉียดเฉียดหมื่นนะครับผมถ้าเกิดเงินบาทอ่อนด้วยก็อาจจะมีแวบๆมาเห็นบ้างนะครับ
อืม อืมบาทก็อ่อนในถูกเวลามากเลยนะ <laughs> คุณพี่ต้องดูไว้
อ่าใช่เลยครับผมนะฮะ โอ้โห
เออความจริงมันน่าจะแข็งค่ากดดันราคาทองคำไทยไว้เนาะแต่ตอนนี้เออบาทได้อ่อนเข้ามารับอีกโอ้โห
นะฮะแรงหนุนชั้นดี ครับ โอ้โห
ทองคำไทยนี่ขึ้นกันอย่างสนุกสนานเลยยิ่งกว่าช่วงสงครามอีกผมว่าถูกไหมครับ
ใช่ครับ ใช่เราคิดว่าเฮ้ยเป้า
อือฮึ
หกหมื่น เนี่ย โอ้โหนะมาเร็วกว่าที่คิดซะอีกใช่แล้วก็
อีกนานเนาะ เออตอนแรกเราก็อีกนานโอ้โหนี่มาเร็วแป๊บๆมาถึงละ
ใช่ครับ แล้วต้องบอกกันเลยว่าปีนี้ตัวทองโลกเองนะครับ ใช้เวลาไต่จาก ห้าหมื่น เนี่ย จากช่วงประมาณกลางปีนี่เองที่มันมีจังหวะที่มันลงไปประมาณ
อืม
ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน โอ้โห ขึ้นมา ราวๆเกือบหมื่นอ่ะ
อืมอืม
แป๊บเดียวนะครับผมนะแล้วถ้าเกิดทั้งปีเนี่ยก็ถ้าทองโลกนะก็เกินประมาณ
อืมฮึอืมฮึ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วทองไทยก็
สี่สามเปอร์เซ็นต์นะสี่สามเปอร์เซ็นต์
ใช่ทองไทยก็เกินมาแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้
ทองไทยบวกมาหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยอ่ะคุณเบียร์บอก
ใช่ ใช่ ใช่ครับผมนะฮะโอ้โหนะฮะ performance
โหดมากโหดมาก
ปีนี้บอกว่าโหดเลยแล้วก็ไวด้วยนะครับผมนะถ้าเกิดว่าตัวราคาทองโลกเนี่ยนะครับยังสามารถสร้างความผันผวนแบบเนี้ยนะครับแล้วก็บล็อกเดิมเหมือนปีหน้าต่อๆไปได้เนี่ยเราก็มองว่าเฮ้ยปีหน้าถ้าเกิดว่าความผันผวนมันอยู่เนี่ยเหมือนกับปีนี้นะครับผมก็ยังมองว่านะฮะปีหน้าก็น่าจะบวกเพิ่มได้อีกประมาณหมื่นหนึ่งเนาะ
ครับอืมอืม อืม อืม
ปีละหมื่นละนะครับก็จะมองไกลเป็นแบบหมื่นหมื่นห้านะครับผมนะฮะสำหรับตัวนะฮะลู่ทางของทองคำในอนาคตครับ
อืมอืม คือที่ผ่านมามันจะกระชากกันแรงๆเป็นช่วงๆเนาะคุณวีพงษ์แต่ว่าปีนี้เองเนี่ยแบบว่าโอ้โหขึ้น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 ต่อเนื่อง
ใช่ครับ กระชากเพื่อขึ้นต่อมากกว่าใช่
ใช่กระชากขึ้นต่อเนื่องด้วยนะโอ้โหนี่กี่กี่วีคครับเพราะผมจำไม่ผิดประมาณสองสามเดือนได้แล้วมั้งถูกไหมคุณวีพงษ์แปดวีคได้แล้วไหม
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่บวกแท่งเขียวเขียวติดต่อกันมาเลยเนี่ย
ใช่ใช่ต้องบอกกันเลยว่าตัวถ้าเกิดดู time frame week จริงๆนะครับมันบวกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ละนะครับที่
อ๋อ
ขาขึ้นเนี่ยมันแข็งแกร่งเหลือเกินนะครับมีการย่อตัวอย่างน้อยๆแค่
อ่าฮะ
สองสาม week เองหลังจากนั้นมันขึ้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 นมาโดยตลอดเลย
อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ
นะครับนะฮะก็บ่งบอกว่าโอ้โหนะเราอยู่อยู่ในกระแสหลักที่ยังเป็นเทรนขาขึ้นที่แข็งแกร่งอยู่นะครับผมนะมันขึ้นมานานแล้วล่ะนะครับผมนะในส่วนของตัวภาพรวมของตัวราคาทองโลกครับผม
อืมฮึ อืมฮึ แล้วก็อีกสามเดือนสุดท้ายนี่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ถูกไหมคุณวีระพงษ์
ใช่ เพราะว่า สาม เดือนนี้ตาม seasonal ทองคำนะครับตามความต้องการพื้นฐานเนี่ยมันจะเยอะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม อืมเยอะมากอืมอืมอืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเทศกาลดิวาลีฝั่งอินเดียก็ต้องเติมทองละจีนตอนนี้ก็นะฮะต้องซื้อทองใดๆแบงก์เซ็นทรัลแบงก์นะครับตอนนี้ได้รับเอฟเฟกต์สงครามการค้าล่าสุดก็ขึ้นภาษีไม้ภาษีตู้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมมันมันก็เลยทำให้ความเสี่ยงมันดูเหมือนเยอะขึ้นและทีนี้รัฐบาลก็ต้องเติมทองนะครับเพื่อปกป้องความเสี่ยงและรวมไปถึงอเมริกาก็ยังเป็นแบบนี้
อืมอืม ครับ ครับ อืม ครับ เฟอร์นิเจอร์อืมอืม ครับ ครับ
ดอลลาร์ก็ยังอ่อนสงครามก็ยังมีนะครับมันก็เลยเอ้ยนะฮะมันก็เลยเปลี่ยนขั้วมาที่ทองนี่แหละเราก็จะเห็นว่าปีนี้นะครับก็เซ็นทรัลแบงก์ก็มาถือทองเยอะมากกว่าตัวบอนด์อเมริกานะครับครั้งแรกในรอบสามสิบ
อืม ครับ อืม ครับอืม
ปีนะครับก็มองว่าเทรนด์เนี้ยมันจะเป็นเทรนด์หลักแล้วนะครับสำหรับตลาดทองคำมันจะย่อยากนั่นเองเนาะนะครับฉะนั้นกลยุทธ์ก็ยังมองว่า
อืม ครับ
buy on dip นะครับผมถ้าเกิดว่าย่อลงมาลึกๆถ้ามีจังหวะนะก็ค่อยๆต้องต้องต้องแบ่งรับแล้วล่ะนะครับผมถ้าเกิดว่าไปรอทีเดียวลงไปที
ครับ
สองสามหมื่น สี่หมื่นอ่ะอันเนี้ยโอ้โหมองยากนิดนึงเนาะต้องคอยอยเก็บอย่างน้อยๆไม้แต่ละไม้ห่างกันไม้ละพันก็ได้
อืมอืม ครับอืม
นะฮะในการทยอยแบ่งเก็บเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับทองคำแท่งนะครับผม
โอเคขอบพระคุณมากครับคุณวีรพงศ์ครับสวัสดีครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณพีระพงศ์ วิริยะนุเคราะห์นักวิเคราะห์การลงทุนบริษัทออสซิลิจำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับซึ่งคุณพีระพงศ์บอกว่าตามสถิติจริงในช่วงการเกิด ยู เอส Government Shutdown ในช่วง สมัยโดนัลด์ทรัมป์หนึ่งเนี่ยช่วงนั้นเองราคาทองคำมีการปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่ยังไม่สามารถเจรจาตกลงกันได้แต่เป็นลักษณะของการค่อยๆซึมขึ้นนะครับแต่ว่าตอนนี้ตลาดก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าการเกิด ยู เอส Government Shutdown รอบนี้ยังไม่ได้มีการดันขึ้นไปแรงๆนะครับเมื่อวานขึ้นไปทดสอบแป๊บเดียวก็ร่วงลงมาแรงเลยนะครับต้องมาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงต่อแต่ว่าแนวโน้มราคาทองคำจริงแล้วยังคงเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับไตรมาสที่ผ่านมารวมถึงตั้งแต่ต้นปีมาบวกกันมาแรงๆแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีปกติแล้วก็จะเป็นช่วง high season ของทองคำเองราคาก็น่าจะไปต่อได้นะครับต้องมาดูแล้วครับว่าหลังจากนี้ราคาทองคำจะไปยังไงตอนนี้ก็ยังคงใช้กลยุทธ์เดิมนะครับย่อซื้อสะสมเช่นเดียวกันนะครับทองไทยยังได้แรงจากเงินบาทอ่อนค่าก็ยังไปเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะร่วงลงมาแต่ก็ยังไม่หลุด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังแถว ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทได้ถือว่าค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับทองไทยก็เช่นกันนะครับย่อลงมาก็ซื้อสะสมเช่นเดียวกันแต่ต้องระมัดระวังนะครับช่วงนี้ราคาทองคำหลังจากที่ขึ้นมาแรงยังไม่มีการพักฐานแรงๆนะครับต้องระวังด้วยนะว่าถ้าเกิดว่ามีการพักฐานแรงราคาอาจจะร่วงลงไปไกลๆได้แต่ว่าก็ไม่น่าจะทำให้เสียทรงขาขึ้นได้นะครับนี่คือข้อมูลที่ GoldAround ยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ